สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่กูสู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่หกพฤศจิกายนหกแปดจ้า อากาศเช้านี่บ่เย็นจ้าแต่มืดครึ้ม พี่น้องฝนตกโอ้ย เลี้ยงกันมาหลายมือแล้วจ้าพายุเข้าพะนะ เอาอากาศเป็นจังไดแน่นอค่ะดูแลสุขภาพร่างกายเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าละจ้า อยู่ทงไฮ่ทงนาบ้านเฮาคือเก่าจ้ะเขากับบ่ทันได้เกี่ยวพี่น้องเขามันใหญ่บ่ทันกัน ช่วงนี้ก็ เพิ่นลงไฮ่ลงนาค่ะน้ำถนนถนนเพิ่นตากเขากะระมัดระวังในเด้อค่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งเขาพี่น้องเขาบ่ใหญ่ มันแล้งมันใหญ่บ่ทันกัน นี่ก็บรรยากาศ บ้านสาวบ้านนาพระอาทิตย์กำลังขึ้น ช่วงเช้า อยู่ตรงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะค่ะ เขาเห็นเบิ่งเขามันใหญ่บ่ทันกันไหมค่ะแต่หม่องผู้ลังหม่องลังบอนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเด้จ้ะ แต่นาสาวบ้านนานี่ใหญ่บ่ทันได้ทันกันโอ้บักกระทุกลุก เอาเอาไปไว้แต่กินก้อนเหลืองล่ะ จ้ะ เขา บ่งามปานใดจ้ะปีนี้มันแล้ง ผู้ลางคนได้กินก็ว่าดีแล้วจ้ะแต่ผู้ลางคนเพิ่นก็ อันได้ขายแต่ว่าก็บ่ได้หลายคือปีก่อนๆจ้ะปีนี้มันแล้งคัก เอาเอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าละจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขลุงส่งเด้อพี่น้องจ้าเลขลุงส่งงวดวังหันกับเขาไปที่เก้าแปดแปดเก้า เต็มเต็มเลยจ้ะ ตามต่อจ้าเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาให้สามนานางว่าเว่เว่เวสู่พี่น้องแฟนช่องเต้ เอฟ ซี ฟังแต่ว่า ยากนำงานกฐินค่ะวันที่สี่ที่ห้าผ่านมาวังหันทั้งวัดป่าเนาะทั้งไปลงทานน้ำกะอนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อค่ะได้นำกันสู่ขู่สู่คนเสร็จแล้วค่ะเสร็จภารกิจแล้วเบิดแล้วค่ะงานกฐินบาทที่นี่ ลุยงานต่อจ้ะลุยงานหาตัวเลขต่อเนาะค่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำงวดวังหันเก้าเอ่อแปดเก้าแปดกับแปดเจ็ดวันนี้สู่ต่อจ้ะกะยังย้ำเหมือนเดิมแนวทางของลุงส่งเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขันผู้ใดบ่ได้เบิ่งงวดวังหันเดี๋ยวสาวนาจะทวนเนาะค่ะงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมว่าไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอยังย้ำเตือนพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะแนวทางมีเขามีรุดเอามาฝากพี่ตอนน้องซื่อๆจ้ะเอาไปเบิ่งไปฟังว่าเพิ่นส่งตัวเลขมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังตัวใดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนให้เบิ่งก่อนจ้ะนี่ เข้าไปที่แปดเก้าเก้าแปดวิ่งแปดจ้ะ คือออกแปดเก้าแปดเนาะกับแปดเจ็ดถ้าผู้ใดแลนแปดได้นี่โอ้พี่น้องเอ้ย ค่ะ ตามนี้อันนี้สถิติงวดเก่า วันนี้เพิ่นได้ส่งมาแล้วจ้ะ ส่งมาให้สาวนา เบิ่ง สำหรับตัวเลขและแนวทางเนาะจ้ะย้ำเด้อลุงทรงเพิ่นกะนำมาแบ่งปันจ้ะนี่ เพิ่นจะเขียนกำกับแบบนี้ตลอดเลยจ้ะ เลขคือออกวันที่วันอาทิตย์ที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดแนวทางรัฐบาลไทยลุงส่ง เพิ่นให้มาก็คือ วิ่งเนาะค่ะแปดกับห้าเด้อพี่น้องจ๋าแปดกับห้า สามแปดสองแปดหนึ่งแปดสามห้าสองห้าหนึ่งห้าถ้าแปดมาจะมาสามแปดสองแปดหนึ่งแปด ถ้าห้ามาจะมาสามห้าสองห้าหนึ่งห้าจ้ะ บนล่างกลับด้วยจ้ะแต่ว่าสามตัวนี่ลุงส่งให้มาเก้าสามแปดแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งแปดจ้า เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะนี่เป็นก็เขียนกำกับไว้อยู่จ้ะ โชคดีรวยๆลุงส่ง ลุงส่งเพิ่นส่งมาให้เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาเลยพี่น้องแต่ว่า สาวบ้านนาเพิ่งหยิบยกมาเว้าฝากพี่ตอนน้องเนาะ กะยังคงเดิมค่ะ อ่าเน้นไปที่แปดเลขวิ่งเพิ่น จ้ะเอาเดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วกะสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะจะได้ตัดสินใจง่ายๆ จ้ะตามนี้จ้า ลุงส่งเลขวิ่งเงินล้านเนาะค่ะ สิบหกพฤศจิกาหกแปดวิ่งแปดกับห้าเด้อจ้ะบนล่างสามแปดสองแปดหนึ่งแปดสามห้าสองห้าหนึ่งห้าสามตัวเก้าสามแปดแปดหนึ่งห้าและก็เก้าหนึ่งแปดจ้าโชคดีรวยๆผู้ใดสงสัยหยังโทรหาลุงทรงได้โดยตรงเด้อค่ะศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้าอันนี้เบอร์โทรลุงทรงจ้า เปรียบเทียบ เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งเนาะค่ะว่า ไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะเปรียบเทียบอันเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ ทุกงวดลุงทรงสิมาส่งมาให้ประมาณนี้ล่ะค่ะหกคู่แต่ว่าบนล่างเนาะค่ะกะไปกลับน้ำเด้อค่ะบ่ได้ปักหลักเด้อจ้ะ กะมักชุดใดก็ค่อยจัดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งแปดนี่ชนหลายอาจารย์หลายสำนักเด้อค่ะ อหนุ่มมงยศปล่อยมาตะตองวดกับว่าแปดเด่น จ้ะ ศิษย์อาจารย์เนี้ยก็เด่นแปดพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่เลขเด่นแปด โอ้ชนหลายเสียหลายอาจารย์จ้ะเฝ้าไปจับไว้ มักชุดใดคันมักหนึ่งแปดก็จัดหนึ่งแปดเด้อค่ะหรือผู้ใดมีทุนแน่ก็ อ่าแล่นหันๆพี่น้องค่ะ จ้ะประมาณนี้เนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ เอฟ ซี จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้ะ ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สุขๆมันๆนะขอบบุญขอบคุณลุงทรงเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณทุก เอฟ ซี ทุกแฟนช่องเนาะค่ะขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ที่นำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องขอบคุณหลายๆจ้ะก็ให้อนุโมทนาบุญเอาเด้อค่ะที่ว่าสาบนาทำลงทานแล้วก็บุญกฐินเมื่อวานนี่ค่ะวันที่ห้าที่ผ่านมาให้ถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนบอกเลขตัวได้ก็ให้โชคให้มาน้ำกันสู่ผู้สู่คนค่ะเอาคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจัน ตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเอนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆ